ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจก code ใน map All Star Tower Defense นั่นเองครับผมเออก็แบบนี้ก็เพิ่งอัปเดตไปช่วงเช้าเองนี่นะครับ ก็มี code มาใหม่หนึ่ง code เนาะแล้วก็เอ้ยหนึ่ง code หรือกี่ code ก็ไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ดูกันนะครับ เออ ก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้อย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มาทุกคน เดี๋ยวเราจะลองใส่ code เก่าในอัปเดตก่อนก่อนเนาะ ดูซิว่ามันจะได้อยู่ไหมครับ อืม ไม่ได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวจะได้รู้กันนะว่า code อัปเดตก่อนใส่ไม่ได้แล้วนะ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็ code อัปเดตก่อนเหมือนกันนะครับ โอเค ไม่ได้ เอา code นี้สิ code นี้ก็ไม่ได้นะครับ หรือว่ามันใช้ได้แค่ code เดียวจริงๆนวลหรือ code ที่มาใหม่ <laughs> ถ้าอย่างนั้นนี่ก็เหงาอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเกมมันก็เอา code มาใหม่เองแหละทุกคน ไม่ อันนี้ก็ไม่ใช้ไม่ได้นะครับ แสดงว่า <laughs> แสดงว่ามันใช้ได้แค่ code เดียวนะครับทุกคน นี่ครับ code นี้นะครับ code สามร้อย gem แล้วก็ห้าร้อยโกเนาะ เดี๋ยวผมก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ code นี้เนาะ เออ ทุกคนมันได้ code เดียว มันมี code เดียวจริงๆด้วย เออ จริง มันมี code เดียวจริงๆ โอเค เดี๋ยวถ้ามันมี code มาใหม่หรือ code ที่ผมหาไม่เจอเดี๋ยวถ้าผมหาเจอเดี๋ยวผมใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เออ เดี๋ยวถ้ามันใช้ได้ใช้ไม่ได้เดี๋ยวผมก็จะลองมา test ให้เนาะ แต่ถ้ามันมี code ใหม่ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนั่นแหละ อ่ะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคน <laughs> มันมันไวมากเลยอะเนาะ ก็แบบมันใช้ได้ code เดียวเองอะทุกคน เดี๋ยวมันก็ตึงมาใหม่แหละ จริง อันนี้จริงเลย ก็ประมาณนี้แหละเนาะทุกคน ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เจอคลิปต่อไปทุกคนถ้าจะมีเนาะ <laughs> มี code เดียวเงาเงาเลยวะ <laughs> เงาเงาเลย code เดียว แต่แต่มันก็มี code ใหม่มาอีกแหละทุกคนเนาะ บ๊ายบายทุกคน <laughs>